ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผู้ที่ นะครับรักไม้ด่างทุกท่านนะครับ วันนี้พบผมเอกนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ ไม้ด่างนะครับ อีกชนิดหนึ่งที่ผมนะครับ ทำการสะสมไว้ นะครับ จะเป็นนะครับพวก พลูฉลุนะครับ พลูฉลุของผมที่สะสมไว้เนี่ยมันจะเป็นพลูฉลุนะครับ เป็น ด่างอินโด นะครับ เนี่ยมีต้นใหญ่นี้จะเป็นด่างอินโดนะครับ นี่ครับ ผมล่อรากไว้นะครับ นะครับ ตอนนี้สามารถแยกชำได้แล้วนะครับ แยก แยกชำได้แล้ว แต่นี้ผมยังไม่ไม่ได้แยกใบนี้เป็นใบใหม่ครับ ออกมาเป็นใบมิ้นๆเลยครับ สวยมากครับพลูฉลุ ด่างอินโด เนี่ยใบมิ้นเลยครับ ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นพลูฉลุด่างอินโดแบบ ยักษ์นะครับ แบบยักษ์เลยเห็นไหม หน้าเขาเป็นกำมะหยี่นะครับ นะฮะ แล้วก็มีพลูฉลุนี้ครับ นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นใบเลี้ยงครับ อันนี้เป็นใบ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 ที่มากับต้นนะที่มากับพ่อนะครับ นี้คือใบใหม่ อันนี้ยัง ไม่กัดสีกำลังจะกัดสีครับ นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อันนี้ครับ นี่จะเป็นพลูฉลุนะครับ ด่างเหลืองนะครับอลันซูนี่นะครับ นะฮะนี่คือหลอดใหม่นะครับ กลางเลยนะครับ ยังกำลังจะกัดสีนะครับ คือตัวนี้เขาด่างด่างเหลือง ด่างแน่นอนครับ เพราะว่าฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้นะครับ ยังไม่กัดสี มันจะเหมือนต้น มันจะเหมือนใบนี้เลยครับแต่ฝั่งนี้จะออกเขียวนิดนึง เนี่ย อันนี้คือใบเลี้ยงนะครับ นี่คือใบใหม่นะครับ ที่แทงหลอดออกมานะครับ สวยมากครับ เนี่ย ค่อนข้างสวยเลย ผมเพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนกระถางนะครับ เนี่ย ผมเพิ่งเปลี่ยนกระถาง นะครับ เป็นกระถางเป็นแปดนิ้วนะครับ เออโทษทีเป็นกระถางหกนิ้ว เพิ่งเปลี่ยนไป เมื่อกี้เนี่ยครับ เพิ่งเปลี่ยนเสร็จ ก็ดินส่วนผสมในการนะครับปลูกพวกอาราซูนี่นะครับ หรือว่าพวกพลูฉลุต่างๆนะ ก็ใช้ขุยมะพร้าวสับนะครับ ขุยมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าวละเอียดนะครับ แช่น้ำก่อน นะครับ มีเพอร์ไลท์ มี หินภูเขาไฟ แล้วก็ที่สำคัญก็คือผสมดินใบก้ามปูนิดหน่อยนะครับ เพิ่งพึ่งพึ่ง เปลี่ยนกระถางไปนะครับ ส่วนนี่ฮะพลูฉลุ ด่างอินโดนะครับ ยักษ์ต้นนี้ครับ ก็คือ อาทิตย์หน้าน่าจะตัดชำได้แล้วนะครับ เนี่ย รากเขาน่าจะเดินละ รากอากาศนะครับ สามารถตัดชำได้ประมาณสาม ได้ประมาณสี่ข้อเลยนะครับ ใบนี้กำลังกลางครับ สวยงามมากครับ ต้นนี้ก็สวยเหมือนกันครับกำลังเริ่มจะกัดสีแล้ว อันนี้ผมล่อรากด้วยพีทมอสนะครับ ล่อรากไว้ด้วยพีทมอสแช่น้ำ นะครับ หุ้มไว้เลย นะครับ มาอัปเดตนะครับ ไม้นะครับ อีกชนิดหนึ่งที่สวนเราสะสมไว้เป็นพลูฉลุ นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ สวนไม้เอกด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าผมจะอัปเดต นะครับ ไม้ด่างนะครับ สายพันธุ์ไหนให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ